สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Everest และ Everest คันที่ผมนำมารีวิววันนี้ เป็น Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเสริมนะครับ แพ็กเกจเสริมเป็นแพ็กเกจ B เพิ่มเติมในส่วนของระบบความปลอดภัย รถยนต์คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร และยังจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับ และค่าจำหน่ายของรถคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทครับ รายละเอียดต่างๆ รวมถึงการตกแต่งของตัวรถจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้าครับ ด้านหน้าครับ ตัวกระจังหน้าของคันนี้ผมเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่ครับ มาเป็นกระจังหน้าทรงสปอร์ตสีดำเงา ตัวกระจังหน้ามาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่บนกระจังหน้านะครับ แล้วก็ด้านข้างของกระจังหน้าด้วยครับ ตัวหนังสือนะครับ ตัว F นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัดด้วยสีแดงกับสีน้ำเงิน ทำให้ตัวหนังสือดูโดดเด่นดูมีความเป็นสปอร์ต และก็ลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ ตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ เขาจะมาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งเสริมให้ด้านหน้ารถดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับ ด้านหน้าครับ โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี รูปทรง C-clamp ครับ ที่ให้ลำแสงสีขาว แล้วเวลาที่เราเพิ่มแพ็กเกจเสริมเข้าไปแล้วครับ เราจะได้ในส่วนของระบบปรับสูงต่ำไฟหน้าให้แบบอัตโนมัติครับ เอเวอเรสต์รุ่นสปอร์ตนะครับ จะมี acrylic ตัวหนังสือของ EVEREST นะครับ ติดมาที่บนฝากระโปรง และนอกเหนือจากนั้นการที่เราเพิ่มแพ็กเกจนะครับ เราจะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา กล้องด้านหน้ารถครับ ส่วนกันชนด้านหน้าครับ ติดตั้งชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR วี ทู ครับ ตรงแข้งกันชนด้านหน้าจะมีสติกเกอร์คำว่า VICTOR ครับ ตัวชุด VICTOR ตัวนี้นะครับ จะครอบนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้ารถครับ ตัวนี้จะไม่บดบังเซ็นเซอร์เลย รวมถึงครอบในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้าที่เป็นไฟ แอล อี ดี ลำแสงสีขาวอีกด้วยนะครับ แพ็กเกจเสริมที่เราเพิ่มนะครับ เราจะได้กล้องด้านหน้าและก็เรดาร์ด้านหน้ารถนะครับ ตัวนี้จะตรวจจับคนเดินถนน รวมถึงควบคู่ไปกับ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go ครับ ด้านข้างครับมาพร้อมกับชิ้นงานคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะครับ ตัวนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้างมากยิ่งขึ้น ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ไฮไลท์เลยก็คือการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ มาเป็นล้อแม็กของ เอ เอ Vampire ขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้ว สีดำเงานะครับ มี Offset ด้วยครับ จับคู่มากับยาง Toyota ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้า สิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นยาง อาร์ ที ครับ ในส่วนต่างๆของ Everest Sport เขาจะมาพร้อมกับโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับ สมความเป็นสปอร์ตของเขาไม่ว่าจะเป็นชายบันได ตัวมือเปิดกระจกมองข้างราวหลังคาจะเป็นสีดำมาอยู่แล้วครับ ตัวนี้ผมเพิ่มให้ในส่วนของเบ้ารองมือเปิดประตูกับคิ้วกันสาดข้างให้ ตัวคิ้วกันสาดข้างจะเป็นงานแท้ศูนย์นะครับ จะแนบนะครับสนิทเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อเลยครับ ภายในรถครับ Everest Sport เนี่ยเขาจะมากับโทนสีดำนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งตัวเลยนะครับ ปั๊มคำว่าสปอร์ต เบาะลวดลายสปอร์ต เป็นเบาะหนังสีดำตัดเย็บด้วยด้ายสีดำมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้แปดทิศทางพร้อมระบบปรับดุลหลัง และก็ด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับผมแถมให้เป็นพรมปูพื้น ห้าดี แบบเข้ารูป อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นพรมสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับภายในของรถครับ เราจะได้ในส่วนของหน้าจอนะครับที่มาพร้อมกับกล้องสามร้อยองศาครับเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้ว อันนี้จะเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับของเดิมจะเป็น สิบ นิ้วครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สาย รวมถึงสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ครับ แอปพลิเคชัน Ford Pass เนี่ยเราสามารถเช็คพิกัดรถ สั่งสตาร์ทหรือดับเครื่องยนต์ได้ นัดหมายเข้าศูนย์บริการได้ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ ปรับแยกอิสระซ้ายขวานะครับ แล้วก็ด้านล่างของหน้าจอจะมีปุ่มปรับแอร์แบบ manual แล้วก็เปิดปิดวิทยุ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดครับ มีปุ่มบวกลบนะครับที่หัวเกียร์สามารถปรับตั้งหน่วงเกียร์ได้ครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบออโต้โฮรวมถึงมีโหมดการขับขี่มาให้ สี่ โหมด มีโหมดประหยัด มีโหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น แล้วก็โหมดปกติครับ พวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับตั้งหน่วงความเร็วของรถยนต์ ปรับตั้งหน่วงตามความเร็วของรถยนต์นะครับ พวงมาลัยปรับได้ สี่ ระดับสูงต่ำเข้าออก ด้านซ้ายนะครับควบคุมนะครับในส่วนของ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go มี Lane Steering Lane Keeping รักษารถให้อยู่ในช่องทางและดึงกลับเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ รวมถึงตั้งระยะห่างคันหน้าได้มากถึง สี่ ระยะ ปุ่ม Multi Function ด้านขวาครับ ปรับตั้งในส่วนของหน้าจอครับ ด้านหลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอหน้าปัดดิจิตอลนะครับ แบบ Full Digital ขนาด แปด นิ้วครับ ตัวนี้นะครับมีปุ่ม Push Start มาแล้ว รวมถึงตัวนี้ก็จะมีในส่วนของด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นที่เก็บแก้วน้ำนะครับ ซ่อนเอาไว้อยู่ แล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของเปิดฝาท้ายแบบอัตโนมัติ มีไฟตัดหมอกด้านหน้า ไฟตัดหมอกด้านท้าย ไฟหน้าออโต้ ปรับความสว่างหน้าจอได้ รวมถึงปรับระดับของไฟหน้าได้ กระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ พร้อมช่องต่อ ยู เอส บี ด้านหลังของกระจกมองหลังเผื่อเราไว้ต่อกล้องบันทึกหน้ารถครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ภายนอกรถกันต่อเลยครับ ด้านข้างก็เป็นแบบ soft ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้มี blind spot นะครับ มีเตือนกันชนด้านข้าง แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่ด้านล่างของกระจกมองข้างด้วยเวลาที่เราปลดล็อกรถเนี่ยไฟ แอล อี ดี จะสว่างขึ้นมา ส่วนด้านท้ายครับมาพร้อมกับไฟท้าย Signature นะครับ ไฟท้าย Signature ตัวนี้จะได้ใน Everest Sport ขึ้นไปครับ ตัวนี้ผมติดตัวคาดท้ายไฟท้ายด้วยนะครับทำให้ตัวไฟท้ายดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ ตัวคาดไฟท้ายนะครับ เวลาที่เราแตะเบรกตัวหนังสือคำว่า Everest นะครับที่คาดกลางอยู่จะติดขึ้นมาเป็นแสงสีแดง และเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังตัวหนังสือคำว่า Everest จะติดมาเป็นแสงสีขาวครับ ด้านท้ายก็เช่นเดียวกันครับ ติดชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับปลายท่อคู่ครับ ปลายท่อทรง Infinity ชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR นะครับ ก็จะครอบในส่วนของไฟตัดหมอกด้านท้าย และชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR เนี่ยเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับของเซ็นเซอร์ตรงนี้นะฮะ ชุดสเกิร์ตจะอยู่แค่ตรงนี้ แล้วก็เก็บงานด้วยขอบยางครับ VICTOR นะครับตัวนี้นะฮะทำมาเป็นสีดำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง แต่ลูกค้าอยากให้ตัดสีอะไรก็สามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ และหากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Ford Everest ไว้เพื่อใช้งานอยู่ หรือ ฟอร์ด รุ่นใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้มีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบกรณีผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงและกังวลใจใดทั้งสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวเข้าเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ